บินพี่น้องหนึ่งพันบาทกูจะว่ากูเลี้ยวเขามากูจะว่าไหวนะเฮือนนะกูัวสบายดีเถียนขอบทุกคนนะครับไม่เดี๋ยวขับปูน เนี่ย <Techn> า <Pokémon> ้างพี่แต่เนี่ยแล้วจ้ะเน่ยเปนไปขายเตาเนี่ยไปขายเตาแต่วันนี่ยมาเออยันี่มาอยู่ไปบอกให้ไปข้าวเดียวน้าทำคืออีกคยไปไปลำไปเลยอนึ่งไปลำไปเลยบอก มันมาได้ลงบ่บ่แม่นบ่รถบ่ต้องมา lại ก็สวย này nào. <laughs> ี๋ยวพี่น้อสั่งมาเพิ่มอีกสิบสอบเวลารอบหน้าอีกบู๊ที่พ่อเล้ยบอกสั่งกับบกนาที่บกพ่อพอทั้งหน่อทั้งสารจะบ่นเลยขนาดรถจักรรอพี่เนาะซานรถนี้นี่งติดรถจักรดยพี่ขนึ่มานีติดเด้ตัวเนี่ยหน่ไปนํำมันดิ้นมเหนเ่ย กูจะว่าถ้ากูเรียวเขามากูจะว่าวน้เฮอนนะกูอะนาหนักยังไงนะเฮอน ช่างก่อนแม่ก่อนจิ้มืลอถึงไม่ทั้งขับเลยได้เนี่ยพี่น่อบินพี่น่อหนึ่งพันบาทเป็นยังจะทำเป็นยังหัวชวน โอ้ยแกบัวเลยข่อยเมื่อเชียงซีบดฟูวัดเชียงตึงัว่อยน้ามาครัพ่อผ้าเด้ข้าไม่ใช่ข้าเราแห้งคนกับคนอกพอที่ที่เาดกันคนโตห่อมูม่ไ่่้าไปใช่บาข้าวนะพวกคุเพื่อนเผาเขาจะซื้อเาแล้วเลยไอ้กิกมึงเลยสบายก็เล้วอันนี้เหตุยังไง

ยังอีกแพงหนึ่งอได้กินหููบาน่เห็นล้เห็นล้วเห็นหูกัเห็นพีแน้งมัแรลวเห็นหกัตตารีซ้อมมแล้วหวานนำเสียได้เราเข้าไปด้แล้วนะ้สอเเทาเาท่าัเ่ท่าฮึามุเปียนห้าใช่ปูนน้ ปูนเขียวได้เนาะเขียนบุญเขียวมันได้ไหมเนาะเขาเคียงปูนเขียวได้ไหมปันโตเล็กเคียงปูนเขียวอ่ะอันนี้สื่อจริงนะพี่น้อยสื่อจริงเพิน์ดินมีไรนะตอไปเขาโรงเรียนคนพิมพ์ ไม่ซานเป็นหมดนะฮะลองสบายดีพี่น้องลองลองโอเสีเอ็นดีว่ต่อจะคลิปไอ้คนปูนปูนมาส่งอีกสิบสองภาษาตันนี้คือจริงทอหงหงแหงสบายดีพี่น้องแห่งทั้งซองพี่น้องอันนี้คือจริงข้อคีแหงคีไฮนี่อันนี้สบายดีพี่น้อง ขิงขาวทาขิงขาวของแท้ขิงขาวคุณแม่ยังโมไม้เกียนี่คืออะไรนี่คืออะไรติ๊กกะติ๊กพูดไทยเถือกขุนลาวเหมือนขุนลาวเนาะอ้าวขนลาวกับเถื่อกขนไทยเบิ่งเดียขนลาวประเทศเบิ่งเดีะลาวอะไรก็ได้ ใช่ไหม大爷เลยได้ม oh, oh, ีเงี่ย้เห็นเ่าอยู่ด้านใหญ่สวยสนางเห็นซานสีน่ะพี่น้องเสรจลักขัวสีแอมหัวสวนเหละกันไก่เขากานงัวเขากานบ้งได้ยีบ่ไดแล้วเนาะเี่ยพี่น้องลังรักหัวเศษส่วน หอมแล้วเสือป่ามุงนี่ยลองไดิไทยบอกยังไทยไทยอะไรเอเอเซียนบอกเอมิเลียนบอกนี่ย นางเห็ดบวเป็นบวบขากแล้วนี่พอจัะมามาเบิ่งน้ำบบบนี้เป็นเราบปอยากเห็ดได้ป่าเนี้พอเห็ดบวเป็นอยากเห็ดแล้วพี่ไพ่มาเรื่องเงี้ยหลับไปของเราแล้วมาเจออะไรเราหาย ก็น่าเห็นนะับเดียวนังเป็นบ้าล่ะยเนยนจะนะมีกระด้าุกไก่เนฮักช่าอย่ามันไม่เห็นธอเดียวต้องักช่างหัดอัดจัดมันเทียงวันนี้ไม่แต่มันหักนะแล้วมันก็จะขวายไปเรื่อยๆมันก็ที่อยู่เองมันเดา อ้าวเคยเห็ดแต่ก่อนเงหม่งมันไหมมันแมงกินข่าวกันเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องกินข่าวเที่ยงน้ำกันเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเพ่งสบายอีก เก่าสีายสีายอีกเนี่ยม่ใส่กระปุกกด็ไก่ถือแขวมาพี่้อยเป็นแพเลยบ้วยเป็นอะไร ถักท่านะถักกระเบื้อพี่น้องฟน้ Burton, ักกระเบือท่าแล้วคุณสองถักกระเจาะห้กินอะไรเงี้ยหรอตินเป็ด้าต้มกินสัมักมันคมน่ยโมมผิดหรือเปล่าชื่อ มันจะแบบแมกเงี้ยเดี๋ยวคอมด้เอ้าสมแหน่งมโดสมแันงงานนะมาตัวเองมีหยอกไหมมีหยอกมีหอกหยอกไปเอาก่อนอ่าปากแันโดดจะมาหาไก่ไก่แล้วมือบ้างว้ ปางไม่ได้แล้ไข่คำมือได้ขูดลงไปเลยเป็นแผลเลยไปเก็บถั่วมาใส่ที่องนที่เราเพิ่ก็นคองตายโมเมนต์ที่หีพอคูพี่คองตายดีกว่าดท้ายนะแม่คืนมันคบไปจั่าไ

มันม yes. no mm ีเงาบูน่ะต่างเ้าก็ไม่ดีไม่ได้ซ้อมพี่น่อมเนีากไม่เดือดเบิกิ้ต่ใครดูก็แบบอะไร่ก็มแค่ไหนแค่แบบนี้หมักจานต่องแม่กหมกกินไข่ใ่น้อเขีย

thích nó mạnh chơi <laughs> pháo này không vậy chơi các bạn lên là ไฟกับวาปูกกับเบอรแช้ใาครับใบทำไปุทธในปลูกแต่ายแบบเขาปลูกกับายธรรมศาติแท้คนดูม <uğ Adv> ึอยู่ในโดม